หลวงปู่สมัย ทีฆายุโก วัดป่าโนนแสงทอง ตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อัตโนประวัติและปฏิปทา ท่านชื่อสมัย นามสกุลโสภาจร เกิดเมื่อวันเสาร์ที่ 3 เดือนมกราคม พุทธศักราช 2473 ตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำ เดือนยี่ ปีมะเมีย ที่บ้านนาเตียง ตำบลตาลเนิง อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร บิดาชื่อนายสาโสภาจร มารดาชื่อนางเพ็งโสภาจร มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกัน 8 คน หลวงปู่สมัยเป็นบุตรลำดับที่ 3 พื้นเพเดิมของบรรพบุรุษมาจากจังหวัดอุบลราชธานี ต่อมาได้อพยพครอบครัวมาตั้งรากฐานบ้านเรือนอยู่ที่บ้านนาเตียง ประกอบอาชีพทำไร่ทำนาทำสวน เก็บของป่าล่าสัตว์ เมื่อท่านอายุได้ 9 ปี เข้าเรียนชั้นประถมปีที่ 1 ที่โรงเรียนประชาบาล ซึ่งโรงเรียนในสมัยนั้นต้องอาศัยศาลาวัดเป็นสถานที่เรียนหนังสือ ตั้งอยู่วัดแจ้งบ้านหนองหอย ห่างจากบ้านนาเตียงประมาณ 2 กิโลเมตร จนจบชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จากนั้นได้ช่วยโยมบิดามารดาทำงานที่บ้านได้สักระยะหนึ่ง โยมบิดาได้นำท่านไปฝากให้เป็นลูกศิษย์วัดกับพระอาจารย์ศรีหาอยู่วัดเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร พระอาจารย์ศรีหาเห็นว่าหลวงปู่เป็นคนมีความขยันอดทนมุ่งมั่นใฝ่เรียน จึงได้นำไปฝากเข้าโรงเรียนที่โรงเรียนช่างไม้สกลนคร ปัจจุบันเป็นที่ตั้งโรงเรียนอนุบาลสกลนคร ส่วนโรงเรียนช่างไม้สกลนครได้ย้ายมาตั้งอยู่ที่บ้านธาตุนาเวง ข้างมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และได้เปลี่ยนชื่อเป็นวิทยาลัยเทคนิคสกลนคร เมื่อท่านจบหลักสูตรช่างไม้ รวมเวลาเรียน 3 ปี ซึ่งขณะนั้นท่านอายุได้ 16 ปี จากนั้นจึงได้เดินทางกลับมาอยู่ที่บ้านนาเตียง เพื่อช่วยบิดามารดาทำไร่ทำนาทำสวน และรับจ้างทำบานประตูหน้าต่าง วงกบประตูหน้าต่างก่อสร้างอาคารเรียนสร้างบ้านหรือที่พักอาศัยตามที่มีผู้ว่าจ้าง โดยมีเพื่อนสนิทที่ไปมาหาสู่กันบ่อยๆคือหลวงปู่ประสาน หลวงปู่เคน และคุณตาชาลี ท่านได้รับจ้างทำงานจนอายุ 20 ปี ขณะนั้นหลวงปู่หอมซึ่งเป็นลูกศิษย์หลวงปู่พรหมจิระปุญโญได้เดินทางมาทำบุญให้กับสามเณรใบ น้องชายหลวงปู่ประสานที่มรณภาพด้วยไข้มาลาเรียที่บ้านกุดเรือใหญ่ อำเภอวานรนิวาส และได้มาพักจำพรรษาอยู่ที่วัดป่าสามัคคีบำเพ็ญผล บ้านนาเตียง ในกลางพรรษาปีพุทธศักราช 2493 หลวงปู่หอมได้ถามโยมสาซึ่งเป็นโยมบิดาของหลวงปู่ว่ามีลูกชายพอจะบวชไหม โยมสาตอบว่ามีอยู่แต่ยังไม่ได้ถามความสมัครใจว่าพร้อมที่จะบวชหรือเปล่า ในช่วงเดือน 11 ซึ่งเป็นช่วงกำลังเก็บเกี่ยวข้าวตอนกลางวันหลวงปู่จะไปช่วยบิดามารดาเก็บเกี่ยวข้าวพอตกเย็นหลวงปู่สมัยหลวงปู่ประสานหลวงปู่เคนและคุณตาชาลี จะไปช่วยงานที่วัดและฝึกหัดท่องคำขานนาคกับหลวงปู่หอมจนกระทั่งเก็บเกี่ยวข้าวเสร็จจึงได้ตัดสินใจออกบวชได้เข้ารับการอุปสมบทณโบสถ์กลางน้ำที่วัดคามวาสีบ้านหนองดินดำตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2493 ตรงกับวันขึ้น 12 ค่ำเดือนอ้ายปีขานโดยบวชด้วยกัน4รูปบวชเป็นพระภิกษุ3รูปและบวชเป็นสามเณร1รูปคือหลวงพ่อเคนเขมาสโยต่อมาเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าหนองว่าบ้านหนองว่า ตำบลทรายมูลอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ลำดับที่2พระครูพิสารปัญญาคมต่อมาเป็นเจ้าคณะอำเภอสว่างแดนดินฝ่ายธรรมยุตและเจ้าอาวาสวัดคามวาสีบ้านหนองดินดำตำบลตาลโกนอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครลำดับที่3หลวงปู่สมัยทีฆายุโกลำดับที่4สามเณรชาลีโคตรสมบูรณ์ โดยมีพระอาจารย์พุทธยโสเป็นพระอุปัชฌาย์หลวงปู่นนโกวิโทเป็นพระกรรมวาจาจารย์สำเร็จยติจตุถกรรมเมื่อเวลา 14 นาฬิกา หลังจากบวชแล้วได้มาพักอยู่ที่วัดป่าสามัคคีบำเพ็ญผล จากนั้นจึงได้เดินทางไปจังหวัดนครพนมกับหลวงปู่นนโกวิโทและพักที่วัดป่าอรัญญิกาวาสอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมซึ่งมีพระอาจารย์บุญมามหายโสเป็นเจ้าอาวาสในขณะนั้น พรรษาที่1ถึงพรรษาที่2ปีพุทธศักราช 2494 ถึง 2495 จำพรรษาที่วัดป่าอรัญญิกาวาสอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมได้เดินไปเรียนพระปริยัติธรรมที่วัดศรีเทพประดิษฐารามจนสอบไล่ได้นักธรรมชั้นตรีและนักธรรมชั้นโทตามลำดับต่อมาได้เรียนบาลีไวยากรณ์หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่ามูลกัจจายแต่สอบไม่ผ่านจึงได้กราบลาพระอาจารย์บุญมาเดินทางกลับมายังจังหวัดสกลนคร หลวงปู่สมัยได้แวะเข้านมัสการและปฏิบัติถือนิสัยกับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรที่วัดป่าภูธรพิทักษ์บ้านธาตุนาเวงอำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ส่วนหลวงปู่ประสานและสามเณรชาลีได้เดินทางกลับมาที่วัดคามวาสีอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พรรษาที่ 3 ถึงพรรษาที่ 4 ปีพุทธศักราช 2496 ถึง 2497 จำพรรษาที่วัดป่าภูธรพิทักษ์ฝึกหัดปฏิบัติภาวนาอยู่กับพระอาจารย์ฟั่นอาจารโร และพรรษานี้ยังมีพระอาจารย์สุวัจน์สุวัจโจและสามเณรอุ่น ปัจจุบันคือพระอาจารย์อุ่นลาทิตะธัมโมเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าแก้วชุมพลอยู่ร่วมจำพรรษาด้วยกัน หลังจากออกพรรษาแล้วได้กราบลาพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรเดินทางกลับมายังบ้านนาเตียงแวะเข้าไปพักอยู่สำนักสงฆ์บ้านหนองผือชั่วคราวเพื่อเยี่ยมเยือนโยมบิดามารดาและญาติมิตร จากนั้นได้บอกลาเพื่อออกจาริกเที่ยวธุดงคกรรมฐานกับพระสองรูปสามเณรหนึ่งรูปโดยเดินทางไปบ้านดอนส้มโฮงพักภาวนาที่ถ้ำเป็ดเป็นเวลา10 วันแล้วออกเดินธุดงค์ต่อไปยังวัดป่าแก้วชุมพลเพื่อกราบหลวงปู่ขาวอนาลโย และได้พักฟังธรรมทำข้อวัดอุปถากครูบาอาจารย์เป็นเวลา2 เดือนจึงได้กราบลาเที่ยวธุดงค์กรรมฐานต่อไป พรรษาที่ 5 ถึงพรรษาที่ 6 ปีพุทธศักราช 2498 ถึง 2499 จำพรรษาอยู่กับพระอาจารย์อ่อนญาณสิริวัดป่านิโครธารามบ้านหนองบัวบานตำบลหมากย่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอหนองวัวซอ พรรษาที่ 7 ถึงพรรษาที่ 9 ปีพุทธศักราช 2500 ถึง 2502 จำพรรษาอยู่ที่วัดป่าสามัคคีธรรมาวาสบ้านโพนทองอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย พรรษาที่ 10 ปีพุทธศักราช 2503 ออกพรรษาแล้วหลวงปู่สมัยพร้อมด้วยพระอาจารย์บุญมีปิยธรรมโม และสามเณรหนึ่งรูปได้เที่ยวธุดงคกรรมฐานมาจากจังหวัดนครพนมจนถึงวัดป่าอเนกธรรมคุณบ้านคำพอกเห็นว่าเป็นสถานที่วิเวกห่างจากหมู่บ้านพอประมาณจึงได้ตัดสินใจเลือกสถานที่แห่งนี้เป็นที่อยู่จำพรรษามีพระสองรูปและสามเณรหนึ่งรูป พรรษาที่ 11 ปีพุทธศักราช 2504 จำพรรษาที่วัดป่าสามัคคีธรรมาวาสบ้านโพนทองอำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคาย สมัยนั้นชาวบ้านโพนทองได้รับความเดือดร้อนจากโจรผู้ร้ายเที่ยวปล้นวัวควายจี้ฆ่าเจ้าของทรัพย์ถึงแก่ความตายไม่เว้นแต่ละวันเมื่อหลวงปู่เดินทางกลับมาที่วัดมีชาวบ้านจำนวนมากมากราบเรียนขอความเมตตาช่วยเหลือให้หลวงปู่ช่วยปัดเป่าให้พ้นจากอันตรายในครั้งนี้ หลวงปู่จึงมีเมตตาเขียนคาถาอิติปิโส8ทิศเป็นอักษรขอมบาลีใส่แผ่นทองแจกจ่ายให้แก่ชาวบ้านทุกคนที่เดือดร้อนให้ไปเก็บไว้เพื่อป้องกันภัยจากเหล่าโจรผู้ร้ายทุกคนที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่ต่างก็ได้รับความปลอดภัยข่าวโจรผู้ร้ายเที่ยวปล้นวัวควายก็เงียบหายไป พรรษาที่ 12 ปีพุทธศักราช 2505 จำพรรษาที่วัดป่าบ้านเหล่าอำเภอคำชะอีจังหวัดนครพนมปัจจุบันเปลี่ยนเป็นจังหวัดมุกดาหารได้ถือปฏิบัตินิสัยอยู่กับพระอาจารย์มหาบุญมีสิริธโรพรรษาที่ 13 ปีพุทธศักราช 2506 จำพรรษาอยู่กับหลวงปู่อ่อนยานสิริที่วัดป่านิโครธารามบ้านหนองบัวบานตำบลหมากย่าอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ปัจจุบันเปลี่ยนเป็นอำเภอหนองวัวซอ พรรษาที่ 14 ถึงพรรษาที่ 15 ปีพุทธศักราช 2507 ถึง 2508 จำพรรษาที่วัดป่าสามัคคีธรรมาวาสบ้านโพนทองกิ่งอำเภอโพตากจังหวัดหนองคายหลังจากออกพรรษาได้จาริกธุดงค์บำเพ็ญสมณธรรมผ่านจังหวัดเลยจังหวัดลำปางจนถึงจังหวัดเชียงใหม่ หลวงปู่กับพระอีกสองรูปได้เดินธุดงค์ต่อไปยังอำเภอแม่แตงพรรษาที่ 16 ปีพุทธศักราช 2509 จำพรรษาที่วัดอรัญญวิเวกบ้านปงตำบลอินทขินอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ได้พักปฏิบัติธรรมกับพระอาจารย์เปลี่ยนปัญญาปทีโปในเทศกาลเข้าพรรษาได้นิมนต์หลวงปู่ตื้ออจลธรรมโมมาแสดงพระธรรมเทศนาอบรมพระภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกาฝึกสมาธิเดินจงกรมภาวนาเมื่อออกพรรษาแล้วท่านเดินทางไปยังวัดดอยแม่ปังอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่เพื่อรับฟังพระธรรมเทศนาจากหลวงปู่แหวนสุจินโนต้นปีพุทธศักราช 2510 หลวงปู่ได้เดินทางกลับมาเยี่ยมโยมบิดาที่ป่วยหนักที่บ้านนาเตียงท่านพักที่สำนักสงฆ์บ้านหนองผือจนถึงวาระสุดท้ายโยมบิดาก็จากไปอย่างสงบพรรษาที่ 17 ถึงพรรษาที่ 21 ปีพุทธศักราช 2510 ถึง 2514 จำพรรษาที่วัดป่าโนนแสงทองบ้านสร้างดูดอนเขืองตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครตามคำนิมนต์ของชาวบ้านสร้างดูดอนเขืองหลวงปู่จึงตกลงตัดสินใจอยู่จำพรรษาตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาท่านได้ปรับปรุงบูรณปฏิสังขรณ์ศาลาฉันหลังเก่าหลังเล็กๆซึ่งปัจจุบันเป็นที่ปลูกกุฏิของหลวงปู่ และปลูกกุฏิถาวรเพิ่มเติมหลวงปู่ได้เทศนาอบรมพระเณรและฆราวาสที่ปฏิบัติธรรมในวันอุโบสถตามปกติพรรษาที่ 22 ปีพุทธศักราช 2515 จำพรรษาที่วัดถ้ำกลองเพลจังหวัดอุดรธานีเพื่อปฏิบัติถือนิสัยอยู่กับหลวงปู่ขาวอนาลโยพรรษาที่ 23 ถึงพรรษาที่ 36 ปีพุทธศักราช 2516 ถึง 2529 จำพรรษาที่วัดป่าโนนแสงทองบ้านสร้างดูดอนเขืองตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร ได้บูรณะปฏิสังขรณ์และพัฒนาวัดมีการก่อสร้างวิหารใหญ่พระพุทธสงกรานต์ประทานสุขประดิษฐานอยู่ในวิหารและมีการสร้างกุฏิถาวรเพิ่มเติม ในปีพุทธศักราช 2520 เกิดฝนแล้งผิดปกติจนล่วงเลยถึงกลางพรรษาฝนก็ยังไม่ตกเสียทีชาวบ้านก็ไปปรับทุกข์กับหลวงปู่ท่านจึงได้กำชับให้ญาติโยมทั้งหลายหญิงชายพากันถือศีลให้บริสุทธิ์และยึดมั่นในคุณพระรัตนตรัยได้แต่งขันธ์ห้าบูชาพระรัตนตรัยสมาทานศีลห้าเสร็จแล้วสวดชุมนุมเทวดาโดยท่านบอกว่าความเชื่อและการปฏิบัตินั้นจะช่วยให้บังเกิดความสุขความเจริญ และวันหนึ่งท่านได้ตั้งพิธีขอฝนโดยเอาเสื่อปูลงที่ลานวัดหน้าวิหารกลางแดดในเวลาเที่ยงวันให้พระภิกษุสองรูปสามเณรสองรูปไปนั่งบนเสื่อแล้วสวดคาถาที่ท่านจดบันทึกให้ส่วนตัวท่านก็เข้าที่ทำสมาธิอยู่กลางแดดนั้นหลังจากสวดและทำสมาธิไป3 วัน 3 คืนในวันแรกสวดได้ไม่นานนักก็มีฝนตกลงมาไม่มากทำพิธีในวันที่สองฝนตกลงมาหนักกว่าเดิมและในวันที่สามก็มีเมฆตั้งเขาเสียงฟ้าร้องคำรามก่อนที่ฝนจะกระหน่ำเทลงมาอย่างหนักฝนตกอยู่นานประมาณ3 ชั่วโมงเมื่อฝนหยุดตกแล้วท้องฟ้าก็แจ่มใส วันต่อๆมาฝนก็ตกเป็นปกติจนมีน้ำขังสามารถทำนาได้ เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ได้เกิดอุบัติเหตุทางรถทัวร์ วันนั้นอากาศค่อนข้างหนาวเย็นและมีหมอกหนา รถทัวร์วิ่งไปส่งผู้โดยสารที่อำเภอพังโคนและสุดสายปลายทางที่นั่นขณะหลวงปู่กำลังเดินบิณฑบาตมาถึงสี่แยกถนนใหญ่ดอนเขืองกำลังจะเดินข้ามถนนตรงสี่แยกพอดีรถทัวร์เปิดไฟรีวิ่งมาด้วยความเร็วสูงชนร่างหลวงปู่อย่างแรงจนทำให้หลวงปู่หมุนรอบตัวเองแล้วยืนนิ่งหยุดอยู่กับที่บาดกระเด็นหลุดออกจากมือกลิ้งไปตามพื้นถนน ส่วนรถทัวร์คันนั้นเครื่องยนต์ดับหน้ารถยุบฝุ่นฟุ้งกระจายลูกศิษย์ที่อยู่ใกล้ในบริเวณนั้นเห็นเหตุการณ์ ทุกคนตกใจมากต่างก็คิดกันไปต่างๆนานาว่าหลวงปู่ท่านคงมรณภาพไปเสียแล้วเมื่อได้สติจึงรีบวิ่งมาดู ก็เห็นหลวงปู่ยืนนิ่งอยู่หน้ารถไม่เป็นอะไรต่างคนต่างก็ดีใจโล่งอกที่เห็นว่าหลวงปู่ท่านยังปลอดภัย ขณะที่คนขับรถทัวร์กลับแสดงอาการไม่พอใจลงจากรถมาต่อว่าหลวงปู่ ครู่ใหญ่ๆก่อนจะขึ้นไปสตาร์ทเครื่องยนต์แต่ปรากฏว่าสตาร์ทอย่างไรเครื่องยนต์ก็ไม่ติดสุดท้ายจึงต้องแต่งขันห้ามาขอขมาหลวงปู่จึงสามารถเคลื่อนรถออกไปได้ พรรษาที่37ปีพุทธศักราช 2530 จำพรรษาที่ภูช่อฟ้าอำเภอหนองวัวซอจังหวัดอุดรธานีพรรษาที่38ปีพุทธศักราช 2531 จำพรรษาที่วัดป่าโนนแสงทองบ้านสร้างดูดอนเขืองตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พรรษาที่39ปีพุทธศักราช 2532 จำพรรษาที่วัดถ้ำสูงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม พรรษาที่40ถึงพรรษาที่46ปีพุทธศักราช 2533 ถึง 2539 จำพรรษาที่วัดป่าโนนแสงทองบ้านสร้างดูดอนเขืองตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร พรรษาที่47ปีพุทธศักราช 2540 จำพรรษาที่วัดถ้ำเสียงของบ้านหลุบเลาอำเภอภูพานจังหวัดสกลนครท่านได้ทำการบูรณะปฏิสังขรณ์สร้างศาลาการเปรียญสองหลังได้สร้างกุฏิถาวรเพิ่มอีกหนึ่งหลังภายในถ้ำ พรรษาที่48ปีพุทธศักราช 2541 จำพรรษาที่วัดดอยน้ำอูนเขื่อนน้ำอูนอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครได้ทำการบูรณะสร้างศาลาการเปรียญสร้างกุฏิถาวรเพิ่มเติมอีก3หลัง พรรษาที่49ถึงพรรษาที่57ปีพุทธศักราช 2542 ถึง 2550 จำพรรษาที่วัดป่าโนนแสงทองบ้านสร้างดูดอนเขืองตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร หลวงปู่ได้บูรณะพัฒนาบริเวณวัดเช่นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กบริเวณหน้าเมรุและเสนาสนะต่างๆ ผลงานด้านการปกครองหลวงปู่ได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าอาวาสวัดป่าโนนแสงทองเมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2514 ด้านการศึกษาหลวงปู่ส่งเสริมให้พระภิกษุสามเณรที่เป็นศิษย์ได้ศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมทั้งแผนกธรรมและบาลีในสำนักที่มีชื่อเสียงในกรุงเทพและจังหวัดอื่นๆตามกำลังสติปัญญาของแต่ละท่านแต่ละองค์พร้อมทั้งได้สนับสนุนให้ทุนการศึกษาและให้รางวัลตลอดถึงได้ให้กำลังใจแก่ผู้ที่สอบไล่ได้ ด้านการเผยแผ่หลวงปู่เป็นผู้ที่มีความสามารถในการแสดงธรรมเทศนาอบรมจิตภาวนาให้แก่พระภิกษุสามเณรตลอดถึงคณะศรัทธาญาติโยมเป็นเหตุให้ได้รับความศรัทธาเลื่อมใสของพุทธศาสนิกชนทั่วไปด้านการสาธารณูปการปีพุทธศักราช 2500 ถึง 2502 ท่านเป็นประธานสร้างวัดป่าสามัคคีธรรมาวาสบ้านโพนทองจังหวัดหนองคายได้สร้างเสนาสนะกุฏิสงฆ์ศาลาการเปรียญและอื่นๆ ปีพุทธศักราช 2510 หลวงปู่เป็นประธานสร้างเสนาสนะภายในวัดป่าโนนแสงทอง เช่นกุฏิสงฆ์จำนวน15หลังศาลาการเปรียญ1หลังวิหารโรงครัวห้องน้ำห้องสุขา กำแพงวัดและอื่นๆปีพุทธศักราช 2530 เป็นประธานสร้างวัดภูช่อฟ้าจังหวัดอุดรธานีปีพุทธศักราช 2532 เป็นประธานในการบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะวัดถ้ำสูงอำเภอนาแกจังหวัดนครพนม ปีพุทธศักราช 2540 เป็นประธานในการบูรณปฏิสังขรณ์ที่พักสงฆ์ถ้ำเสียงของบ้านหลุบเลาอำเภอภูพานจังหวัดสกลนคร ปีพุทธศักราช 2541 เป็นประธานในการบูรณปฏิสังขรณ์เสนาสนะวัดดอยเนรมิตอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนคร เช่นศาลาการเปรียญสร้างกุฏิสงฆ์จำนวน3หลังปีพุทธศักราช 2542 สร้างวัดบ้านหนองผือตำบลตาลเนิงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครสร้างกุฏิศาลาการเปรียญเป็นต้น ปีพุทธศักราช 2539 ได้สร้างสถานีอนามัยบ้านนาเตียงตำบลตาลเนิงอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครด้วยงบประมาณ2ล้านบาทปีพุทธศักราช 2540 บริจาคสมทบทุนสร้างสถานีอนามัยบ้านสร้างแป้นอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครจำนวนเงิน 250,000 บาท ปีพุทธศักราช 2550 บริจาคสร้างตึกสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นบริจาคกัปปิยภัณฑ์สำหรับโรงพยาบาลส่องดาวอำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนคร นอกจากนั้นหลวงปู่ได้บริจาคกัปปิยภัณฑ์ให้แก่สถานที่ราชการต่างๆและสังคมสงเคราะห์อยู่ตลอดเรื่อยมาหลวงปู่เป็นกำลังสำคัญในการสร้างศูนย์เด็กเล็กหน้าวัดโพชัยบ้านสร้างดูโดยความร่วมมือของกลุ่มมาตุภูมิและคณะผ้าป่าของชาวบ้านสร้างดูดอนเขืองสิ้นงบประมาณ 150,000 บาทถ้วน ปฏิปทาของหลวงปู่ หลวงปู่ท่านเป็นผู้ที่เคร่งครัดต่อพระธรรมวินัยข้อวัตรปฏิบัติและธุดงควัตรเช่นบิณฑบาตเป็นวัตรเป็นต้นตามที่ได้ศึกษาอบรมจากพระอุปัชฌาย์อาจารย์เช่นพระครูพุทธิวราคมหลวงปู่ขาวอนาลโยหลวงปู่แหวนสุจินโนหลวงปู่ฟั่นอาจารโรเป็นต้น หลวงปู่เป็นผู้มีอุปนิสัยสุขุมเยือกเย็นพูดน้อยพูดจริงทำจริงตรงไปตรงมามักน้อยสันโดษสมถะท่านมีเมตตาต่อศิษยานุศิษย์ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตเป็นนิจ ท่านมีความสามารถในงานนวกรรมต่างๆเช่นช่างไม้ช่างปูนและสามารถออกแบบแปลนก่อสร้างเสนาสนะถาวรวัตถุได้เป็นอย่างดี หลวงปู่มีโรคประจำตัวคือโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคความดันโลหิตสูงและโรคไตโรคดังกล่าวได้กำเริบขึ้นตามลำดับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 คณะศิษยานุศิษย์ได้นำท่านเข้ามาตรวจเช็คร่างกายและเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลสกลนครจังหวัดสกลนครโรงพยาบาลศิริราชกรุงเทพมหานคร โรงพยาบาลศรีนครินทร์จังหวัดขอนแก่นและโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินอำเภอสว่างแดนดินตามลำดับแต่อาการก็ยังไม่หายขาด ต่อมาเมื่อวันที่ 3 ถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2551 ท่านเริ่มมีอาการแน่นท้องแต่ก็ยังทำกิจวัตรได้ตามปกติและในวันที่ 6 กุมภาพันธ์ 2551 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาหลวงปู่มีอาการแน่นท้องขึ้นอีกทำให้ท่านหายใจไม่สะดวกคณะศิษย์จึงได้นำส่งท่านไปโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดินเมื่อเวลาประมาณ 21 นาฬิกาหลวงปู่ก็ได้หมดสติลงขณะกำลังเดินทางถึงบ้านทรายมูลและเมื่อมาถึงโรงพยาบาลคณะแพทย์พยาบาลได้ถวายการรักษาอย่างเต็มกำลังความสามารถแต่ก็ไม่สามารถทำให้อาการดีขึ้นได้ในที่สุดหลวงปู่ก็ถึงแก่มรณภาพด้วยอาการอันสงบเมื่อเวลา 4:15 น.ของวันที่ 7 กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช 2551 สิริรวมอายุได้ 78 ปี 1 เดือน 4 วัน 57 พรรษา